สวัสดีตอนเช้า ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม พายุ นะฮะโซนร้อนซูลิกนะได้อ่อนกำลังลงเป็น depression นะเข้าสู่ลาวเข้าสู่เขมร พอมาถึงไทยเนี่ยกลายเป็น หย่อมความกดดันอากาศต่ำแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นฝนจะไม่หนักครับผม เช้านี้ขอนแก่นฝนก็ ตก พรำๆตั้งแต่หัวรุ่งแล้วนะครับผม นะก็คงจะตกอีกยาวนะอีกวันสองวันนะครับผมก็คงจะได้น้ำนะได้น้ำภาคเกษตรนะได้น้ำลงเขื่อน แต่ว่าโอกาสน้ำท่วมก็คงจะ มีน้อยยกเว้นในเขตเมืองที่ นะปิดกั้นทางน้ำไหลหมดนะฮะถนนก็เลยกลายเป็นทางน้ำ <laughs> นั่นคือธรรมชาติของการพัฒนาเมืองกับทุกจังหวัดนะฮะ ทำถนนให้เป็นคลองนะฮะทำคลองให้เป็นเมือง <laughs> ตลกมากเลยครับผมสวัสดีครับผม